5 ไข่ประหลาดในโลกของสัตว์ คุณเคยเห็นไข่สัตว์แบบนี้มาก่อนไหม ปกติเราก็รู้จักแต่ไข่กลมๆรีๆใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าโลกใบนี้มีไข่ที่รูปร่างแปลกตา จนคุณต้องทึ่ง วันนี้เราจะพาไปดู 5 ไข่ประหลาดจากโลกของสัตว์ ที่เห็นแล้วจะต้องร้อง ว้าว 1. ไข่หอยทากทะเล ลองดูสิครับ มันไม่ได้มาเป็นก้อนๆ แต่เป็นเหมือนริบบิ้นวุ้น หรือแคปซูลใสๆ ที่เรียงตัวกันเป็นเกลียว บางทีก็ดูเหมือนฟองน้ำนุ่มๆ ภายในเต็มไปด้วยไข่จิ๋วเป็นร้อยๆ ราวกับงานศิลปะที่ธรรมชาติสร้างขึ้น 2. ไข่ปลาฉลาม ฉลามบางชนิดไม่ได้ออกลูกเป็นตัว แต่จะวางไข่ที่รูปร่างประหลาดสุดๆ หรือที่เรียกกันว่ากระเป๋าปีศาจ อย่างไข่ของฉลามแคลิฟอร์เนีย มีไข่เป็นเหมือนเกลียวสว่านสีดำเลย มันเอาไว้เสียบยึดกับหินหรือสาหร่ายใต้ทะเล กันไม่ให้ไข่โดนพัดไป 3. ไข่ปลากบ มาดูไข่ของปลากบกันบ้าง เจ้าตัวเล็กๆ นักล่าใต้น้ำ แต่ไข่ของมันกลับใหญ่ยักษ์มาก มันจะปล่อยไข่ออกมาเป็นแพเมือกขนาดใหญ่ เบาหวิว คล้ายแผ่นวุ้นยักษ์ลอยอยู่บนผิวน้ำ บางทีแพไข่อาจใหญ่กว่าตัวแม่ตั้งหลายเท่า 4. ไข่นกมัวร์ เจ้านกทะเลพวกนี้ทำรังบนหน้าผาสูงชัน ไข่ของมันเลยมีรูปร่างเหมือนหยดน้ำหรือลูกแพร์ คือด้านหนึ่งกลม อีกด้านหนึ่งแหลม คุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะรูปร่างนี้เอง ถ้าไข่มันกลิ้ง มันจะกลิ้งเป็นวงกลมอยู่กับที่ ไม่กลิ้งตกหน้าผาไปไหน ช่วยให้รอดปลอดภัยได้สุดยอดจริงๆ 5. ไข่กิ้งก่าคาเมเลียน ปิดท้ายด้วยไข่ของกิ้งก่าคาเมเลียน ไข่พวกนี้ดูเผินๆจะกลมๆ เหมือนกิ้งก่าทั่วไป แต่ความพิเศษอยู่ที่เปลือกครับ แทนที่จะนุ่มเหนียวเหมือนไข่กิ้งก่าอื่นๆ ไข่คาเมเลียนกลับมีเปลือกที่แข็งโป๊ก เหมือนเครื่องปั้นดินเผาหรือก้อนหินเลย เปลือกที่หนาแบบนี้ช่วยปกป้องตัวอ่อนได้ดีมากๆ ในสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 5 ไข่ประหลาดจากโลกของสัตว์ ทึ่งกับความอัศจรรย์ของธรรมชาติกันไปเลยใช่ไหม แสดงให้เห็นว่าแม้แต่จุดเริ่มต้นของชีวิต ก็ยังมีความหลากหลาย และรูปร่างที่น่าสนใจแบบสุดๆ แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอไข่สัตว์รูปร่างประหลาดๆ แบบไหนอีกบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกัน